อันนี้คืออะไร NTR เมียเพื่อน มึงต้องเป็นคนแบบไหนวะ แย่งแฟนกูไม่พอ ทักมาขอบคุณกูและชวนกูไปทำบุญ แย่งแฟนชวนไปทำบุญ มึงรั่วปะเนี่ย ครั้งแรก 7 ปีก่อนก็ล่อแฟนกู กูให้อภัย เอ้า แล้วไปให้อภัยเขาด้วยเอาเพื่อนมาหลอกตังกู กูให้อภัย เอ้า ครั้งที่ 2 ปีที่แล้ว ก็ล่อแฟนกูอีก มันควรจะเลิกคบตั้งแต่ 7 ปีที่แล้วปะวะ <laughs> เดี๋ยวนะ คือผมอ่านบรรทัดแรกผมก็สงสารนะ โอ้โห เซ็นเซอร์ให้อักษรย่อ DJ บอฮอดอ คืออันนี้คือเขาเป็นรสนิยมแบบว่าชอบ NTR อยู่แล้วป่ะคือโดนล่อแฟนตอนแรก 7 ปีที่แล้ว แล้วก็โดนหลอกตังอีก แล้ว 2 ปีที่แล้วก็โดนล่อแฟนอีก แล้วแฟนคนเดิมไหมเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่าแฟนคนเดิมด้วยก็คือแบบว่า 7 ปีที่แล้วก็คือให้อภัยเพื่อนแล้วก็ให้อภัยแฟนแล้วก็คบกันมา และ 2 ปีที่แล้วก็ซัดอีกรอบ และเหตุผลก็คืออิจฉา คือเดี๋ยวนะ มันแปลกมากแล้วถ้าสมมุติว่า 7 ปีมันเป็นแฟนคนเดียวกันก็คือแบบคิดว่ามันจะซัดกันแค่ครั้งแรกตอน 7 ปีที่แล้วแล้วครั้งที่ 2 ตอน 2 ปีที่แล้วเหรอ มันก็ต้องแบบว่ามีนัดกระชับมิตรแมตช์นอกรอบกันมาตลอดตั้งแต่ปีที่ 7 มาถึงปีที่ 2ปะวะ หรือว่าแบบถ้ามันเป็นคนละคนก็คือแบบเฮ้ยไอพ่อหนุ่ม NTR นี่มันเก่งแค่ไหนวะ คือมันไปล่อแฟนเพื่อนที่แบบว่าเป็นเพื่อนคนเดิมแต่ว่าแฟนคนละคนได้ 2 รอบเลยเหรอหรือแบบยังไงวะเนี่ยคือ what โทรมาทำคุยอะไรอยากได้ก็เอาไปเถอะไม่ได้แคร์เลย คือมึงยังเป็นเพื่อนกันใน Facebook อยู่อีกเหรอ ขอบคุณครับพรุ่งนี้ไปไหนเปล่าไหว้พระไหม ไม่ต้องเสือกลบบัญชีกู ยังเป็นเพื่อนกันใน Facebook ได้ยังติดต่อคุยกันได้ ผมสับสนว่ามันเชิญรับชมกันได้เลยครับ สร้างจากเรื่องจริงของผมเองเมื่อ 7 ปีก่อน แต่มันยังไม่หยุดสุดปะล่ะอาจจะอยากจีบแอบมีใจให้นานแล้ว เลยตามแย่งแฟนเพื่อตัดคู่แข่งจะได้โสดบฮดคือใครหาใน TikTok แล้วแอบเห็นแล้วแต่ไม่แน่ใจ หาตัวจับยากครับตัวนี้วีรกรรมมันเยอะ มึงไม่ไปเป็นผัวมันจะได้จบๆมึงลองเอามันเป็นเพื่อนสักเดือนไหม มึงก็เป็นเพื่อนมา7 ปีแล้ว มึงเป็นเพื่อนมันไป7 ปีแล้ว ขั้นต่ำอ่ะเพราะว่า7 ปีแล้วมันเป็นเพื่อนมึงแล้วมันไปล่อแฟนมึง เผลอๆมึงคบกับมันมากี่สิบปีแล้วเนี่ย
บหดชี้เป่าบ่วงหิวโด
ไม่ใช่อันนี้บฮดฮอนคูกนะฮอนคูก
คืนนี้ตอนตี 2พี่บ่วงระวังคนเคาะประตูนะครับ หน่วยข่าวกรองวงในฝากผ่านนกพิราบมาบอกครับ
เฮ้ยโอ้โห ต้องระวังละเรื่องราวมันซับซ้อนและสับสนนะผมก็ไม่รู้ว่าจิตใจมนุษย์มันยากแท้อย่างถึงโดนเพื่อน NTR มา7 ปีแล้วแต่มันก็โดนมา2 รอบอ่ะมันแถมโดนหลอกตังอีกผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ